เขาคิดจะทำอย่างไรต่อจากนี้ ลองมาดู action ของเขาที่มีต่อคุณนะคะ เป็นการทำนายโดยรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ เลือกรับพลังงานดีๆนะคะ อะไรที่ไม่ดีก็อย่าไปอินอย่าไปซีเรียสดูดวงเพื่อเป็นแนวทางแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันนะ ดูสิว่าใครคนนั้น เขากำลังคิดจะทำอะไร สองเหรียญ หนึ่งดาบนะคะ ความสัมพันธ์ที่มีประเด็นปัญหากันนะคะ บางกรณีก็คืออาจจะมีในเรื่องของทัศนคติความคิดเห็นไม่ตรงกัน มีความขัดแย้งกัน หรือบางคู่ก็มีในเรื่องของการทะเลาะกัน ต่างฝ่ายต่างก็ไม่ยอมกันนะ บางกรณีก็จะเป็นในเรื่องของความชัดเจน ความไม่ชัดเจน หรืออาจจะมีในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เชิงซ้อน มีตัวเลือก มีทางเลือกอื่นๆ เข้ามาเป็นตัวแปร ท้ายที่สุดแล้วอะสถานการณ์ก็คือมันก็มีการจบกันไป ต่างคนต่างนิ่งเงียบกันไป ทีนี้คุณก็อยากจะรู้ว่าเขากำลังคิดจะทำอะไร สิ่งที่เขาคิดนะคะ มันอยู่ในกระบวนการของความคิด เขาอยู่ในช่วงคิด เขาอยู่ในช่วงตัดสินใจ เขามีสองทางเลือกก็คือทางเลือกแรกอะ เขาก็คิดว่าเขาจะมาชี้แจงกับคุณ จะมาแก้ปัญหา จะมาอธิบาย เพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันดำเนินต่อไปได้ กับอีกทางเลือกหนึ่งนั่นก็คือเขามองว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเกินที่จะแก้ไข มันเกินที่จะไปต่อ ก็อาจจะต้องเลือกทางที่สองไหม ที่จะจบความสัมพันธ์นี้ไปจริงๆ ซึ่งตรงนี้มองว่าทุกอย่างยังอยู่ในกระบวนการความคิด แต่จะยังไม่เกิดการ action ในเร็วๆนี้ สิ่งที่เห็นก็คือเขายังไม่ไม่คิดจะทำอะไรให้เป็นจริงเป็นจัง ก็คือจะปล่อยให้เรื่องราวระหว่างเราเนี่ย มันคาราคาซังอยู่อย่างเงี้ย ถ้าเกิดนิ่งเงียบกันก็คือนิ่งเงียบไปก่อน แต่ถ้าคือเลิกกันก็ปล่อยให้เลิกไปก่อน แต่ถามว่ามันจะเป็นการจบจริงแบบตัดขาดกันหรือยัง ยังไม่ถึงขนาดนั้น energy ของเขาก็คือคาราคาซัง ยังไม่ทำอะไร แต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะตัดขาดหรือหายไปจากคุณซะทีเดียว ทีนี้มาดูกันต่อนะคะว่าแล้วเขาอ่ะจะปล่อยให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันคาราคาซังไปเรื่อยๆอีกนานแค่ไหน ขอดูซิ จะให้คาราคาซังไปเรื่อยๆถึงเมื่อไหร่ อืม พลังงานไพ่ค่อนข้างที่จะ ที่จะดีนะ โอเค โอเคค่ะ เห็นละ ขอเวลาคิดทบทวนก่อน ยังไม่ได้คิดจะปล่อย ยังไม่ได้คิดที่จะตัดขาด แต่ด้วยสถานการณ์ตอนนี้อาจจะมองว่าคุยต่อมันก็คงคุยกันไม่รู้เรื่อง คุยกันไม่ลงตัว และช่วงนี้เขารู้สึกว่าเขาเหนื่อย เขามีเรื่องอื่นๆที่เขาจะต้องไปโฟกัสน่ะ ภารกิจหน้าที่การงานนะคะ สิบไม้เท้ากับไพ่ Temperance น่ะ มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาต้องจดจ่อที่เขาต้องโฟกัส เป็นสิ่งที่เหมือนเป็นกิจกรรมหลักๆในชีวิตของเขาเป็นภาระหน้าที่ เขาก็เลยมองว่าในช่วงนี้เขาไม่พร้อมจริงๆที่จะรับปัญหาอื่นๆเพิ่ม ก็เลยเลือกที่จะปล่อยให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันจบกันไปแบบคาราคาซัง แต่ท้ายที่สุดแล้วความสัมพันธ์นี้มันยังตัดกันไม่ขาด ไพ่ใบนี้คุณเห็นไหมคะ มันยังมีวงโคจรที่จะวนเวียนกลับเข้ามา Energy ยังมีการวนเวียนกลับเข้ามา ยังจะมีการติดต่อกลับมา ช่วงนี้ก็จะนิ่งเงียบกันไปประมาณอยู่ในช่วง สอง สัปดาห์ หรือบางกรณีจะนานถึง สอง เดือนเลยทีเดียว เขาถึงจะมีการ take action กลับมาที่คุณ แต่สิ่งหนึ่งที่คุณสบายใจได้นะคะ ไพ่มองว่ามันยังมีการวนเวียนถึงจะมีการแยกย้ายกันไป แต่ก็แยกย้ายกันไปด้วยภารกิจหน้าที่ของแต่ละคน เมื่อถึงวันหนึ่งอะที่เขาพร้อม เขาก็คิดในเรื่องของการที่จะกลับมาติดต่อพูดคุย แต่การกลับมาอาจจะมาในรูปแบบพูดคุยหาทางออกร่วมกันนะคะ เพราะว่าเขาก็ยังรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันก็ยังมีความเป็นไปได้ ที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ ยังเห็นพลังงานของโอกาสที่จะโคจรกลับมาเริ่มต้นใหม่ และเขาก็เชื่อว่าในความสัมพันธ์นี้ถ้าทั้งคุณและเขาอ่ะยินดีพร้อมใจกันที่จะปรับตัวเข้าหากันทั้งคู่อ่ะ มันก็น่าที่จะไปต่อกันได้ แต่เห็นไหมคะว่าถ้าคนคนเดียวจะต้องเป็นฝ่ายปรับ มันไม่สามารถที่จะไปต่อได้หรอก Energy ของไพ่บอกว่าทำคนเดียวไม่ไหวหรอก มันหนักเกินนะคะ คนหนึ่งก็แบกอยู่สิบไม้ คนหนึ่งก็ถืออยู่ไม้เดียว มันจะเป็นความพยายามที่ไม่สมดุลน่ะนะ ไม่ว่าใครก็ตามที่หนึ่งไม้ ใครก็ตามที่สิบไม้อะ ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขาอะ เมื่อมันไม่เกิดความสมดุล คนหนึ่งก็ไม่ต้องพยายามอะไรเลย แต่อีกคนหนึ่งพยายามอยู่ฝ่ายเดียวอะ ไพ่ Temperance จึงต้องมีการกลับมาพูดคุยกันใหม่ จึงต้องมีการกลับมาตกลงกันใหม่ แบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบ ส่วนนี้คุณต้องแก้ไข ส่วนนี้เขาต้องแก้ไข ถ้าคุยกันได้ ตกลงกันได้ มันยังมีพลังงานของการเริ่มต้นนะคะ มันยังมีความหวังของการได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ ก็อย่างที่บอก สอง สัปดาห์หรือ สอง เดือนเลยทีเดียวนะ แล้วการกลับมาครั้งนี้ ความสัมพันธ์น่ะจะดีกว่าเดิมไหม ใบแรกนะคะ อัศวินเหรียญ โอเค สามไม้เท้าค่ะ ไพ่เจดนะคะ หกถ้วย แล้วก็เดวิล เหมือนดวงชะตาคุณกับเขาเนี่ย มันตัดกันไม่ขาดจริงๆนะคะ ไพ่เจด ไพ่เดวิล กับไพ่หกถ้วยอ่ะ คุณกับเขาอ่ะมีความเกี่ยวข้องกันมาจากในอดีตชาติ บางกรณีก็คือในชาติที่แล้วอาจจะเคยเป็นคู่รักกันนะคะ หรืออาจจะเคยเป็นเหมือนความสัมพันธ์ที่แบบเป็นเพื่อนสนิท เป็นญาติพี่น้อง หรือเป็นคนที่เคยให้ความช่วยเหลือกัน เพราะฉะนั้นน่ะ ด้วยดวงชะตามันยังตัดกันไม่ขาด มันยังมีในเรื่องบุญกรรมนะคะ สัมพันธ์กัน บางกรณีก็จะเป็นเวรกรรม ที่ยังตัดกันไม่ขาด ท้ายที่สุดแล้วอ่ะ ต่อให้จะมีการห่างกันไป หรือนิ่งเงียบกันไป ก็จะต้องมีการคิดถึงกันนะคะ เอาความรู้สึกแบบเหมือนทั้งคุณและเขาตัดกันไม่ได้อะเนี่ย มันเป็นเหตุการณ์ที่จบไปแล้วอะ แต่ยังคิดถึงกันอะ แล้วก็จะกลับมามี passion กันใหม่ ดังนั้นการกลับมาครั้งนี้ถามว่าจะดีกว่าเดิมไหม มันเป็นความรู้สึกที่ คือในช่วงแรกๆอะ อาจจะมาในลักษณะที่ความสัมพันธ์ที่นิ่งๆ ต่างคนต่างก็ดูท่าทีกันก่อน อย่าลืมว่ามันมีปมในอดีตไง มันมีปมในอดีตที่เรากับเขาเคยจบกันไป เพราะฉะนั้นอ่ะ กลับมาช่วงแรกอ่ะ ในช่วง สาม สัปดาห์แรก อยากให้ใจเย็นๆ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ค่อยๆคุยกัน อาจจะยังไม่ถึงขั้นว่ากลับมาแล้วคบกันเป็นแฟนเลย แค่กลับมาพูดคุยกัน แต่ก็ยังต้องมีการเว้นระยะให้ความสบายใจ คุณต้องให้ความ เอ่อ เว้นระยะให้ความสบายใจกับเขาด้วย ผ่าน สาม สัปดาห์แรกไปอ่ะ มันจะเริ่มเหมือนคลายปมแล้วก็ปลดล็อก แล้วก็จะเริ่มที่จะแบบค่อยๆดีขึ้นนะคะ แล้วก็ในสิ่งที่มองเห็นตรงนี้ก็เขาก็ยังต้องการความสบายใจ เขาก็ยังต้องการระยะห่างนะคะ ยังไม่ ยังไม่อยากให้ความสัมพันธ์มันกลับไปสู่วงจรเดิมๆ ขอดูไพ่เดวิล โอเค ก็ยังเป็นคุณนะคะ ที่เขาอยากจะใช้ชีวิตร่วม อยากจะใช้ชีวิตคู่ สี่ไม้เท้า เป็นไพ่ครอบครัว เป็นไพ่แต่งงานนะคะ ก็ยังคงเป็นคุณที่เขาอยากจะใช้ชีวิตร่วมกับคุณนะคะ ขอดูไพ่เจสสิ โอเคค่ะ มันเหมือนกับว่าคนคนนี้เขาเคยมีปมในอดีต ซึ่งปมในอดีตตรงนี้อาจจะเกิดจากเขาเคยอกหักผิดหวังจากคนเก่าๆ แล้วเขายังลืมความผิดหวังความเจ็บปวดนั้นไม่ได้ ไม่ใช่ว่าเขาคิดถึงคนเก่านะ แต่ความเจ็บปวดตรงนั้นมันอาจจะทำให้เขาแบบยังฝังใจอยู่ เพราะฉะนั้นการกลับมาครั้งนี้อยากให้คุณใจเย็นๆ ค่อยเป็นค่อยไป มีระยะห่างให้เขา ถ้าคุณอดทนรอได้ไม่ได้เร่งรัดจนเกินไปอ่ะ มันก็มีที่แนวโน้มที่ในอนาคตความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะ มันจะพัฒนากันไปในจุดที่เป็นคู่ชีวิตกัน โดยรวมก็จะประมาณนี้นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์รับคำทำนาย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้การทำหัวข้อต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ